สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดลำปาง มีการประชุมเตรียมความพร้อมโครงการ พระสงฆ์ปลอดโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง สุขภาพดีทั่วไทย โดยนางสาวนิตยาพงษ์พานิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางเป็นประธาน พิธีเปิดจะจัดขึ้นในวันที่ 2 พฤษภาคม 2568 ณ อาคารนวัตกรรมบริการ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์ลำปาง อำเภอห้างฉัตร โดยมีนายสมศักดิ์เทพสุทิน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธาน ภายในงานมีกิจกรรมตรวจสุขภาพพระสงฆ์กว่า 800 รูป นิทรรศการส่งเสริมสุขภาพ การป้องกันโรคไม่ติดต่อเรื้อรัง การนับคาร์บ บูธคัดกรองค่าไต อาหารสุขภาพ และการประเมิน Body Composition พร้อมออกแบบการออกกำลังกาย
สนับสนุนข่าวโดย DBMP Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร 088 309 6600 Line @DBM 6600
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง B Herb
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ 061 587 8999 หรือ Line @bherb99